โอ้ยแป๊บนึง กราบสวัสดีครับผมอยู่ใน นั่นแหละ ทำคลิปก็ไม่ได้ทำคลิปนานก็เป็นอย่างนี้แหละครับ อยู่ใน Pet Simulator 99 ถ้าพูดชื่อแบบผิดก็ขออภัยด้วยนะครับผม แต่ว่าวันนี้เราจะมาเล่นกัน เลือกสัตว์เลี้ยงไป2ตัวเหรอ เอาไงดี เหมือนจะต้องเป็น แมวนะ แล้วก็ตัวนี้ ไม่ดีกว่า เอาเป็นแมวและหมา เฮ้ย อัปเดตใหม่ น่าสนใจแฮะ แล้วมันต้องเล่นยังไงนี่ ทำไมแมวผมเดินช้าจังเลย กดใช่ปะ มันต้องกดเหรอ หรือว่าเกมนี้มันจะเดินไปตีเอง น่าจะต้องเดินไปตีเองนะ นี่ครับ ทำลาย10อัน ก็ทำลายไปเลย ระบบเกมก็ดีกว่าเมื่อก่อนมั้ง แต่ผมรู้สึกว่าผมชอบเมื่อก่อนมากกว่า เอ้ย ได้อะไรมาไม่รู้ ใส่ไปก่อน ผมรู้สึกว่ายังไงไม่รู้อะ แต่ผมชอบแต่ก่อนมากกว่า เออว่ะ คนปกติเขาต้องชอบแบบใหม่กันสิ ทำไมเราชอบแต่ก่อนวะ เฮ้ย ได้เพชรมาด้วย น่าสนใจ ระบบเกม น่าสนใจมากๆ เก็บเงินให้ครบ 900 เพื่อไปด่านใหม่นะ โอ้โห ผมรู้สึกแบบมันฟาร์มแล้วมันแบบงงๆอะไรไม่รู้ สัตว์มันเดินไปตีเอง หรือเรากดได้ ใช่เรากดได้ เรากดคลิกได้ เฮ้ย เราตีได้เกมนี้ ไม่น่าเชื่อ เฮ้ย เราช่วยสัตว์ เอ้ย ได้อยู่นะระบบเนี่ย ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นไอ Pet Simulator มากนักนะครับผม เพราะผมไม่ชอบเล่นแบบแนวเนี้ย แต่ก็มาลองเล่นดูก่อน เพราะมันเป็นแบบอัปเดตใหม่เนาะ เข้ามาใหม่ ใกล้จะ900แล้ว ใกล้จะไปดานใหม่แล้วอะ ตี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  ผมอยากแบบออปปี้อะ อะไรเงี้ย เห็น รีวิวอยู่ แบบแมปโคตรสวย น่าจะอยู่ด่านไหนอะ ออปปี้ โอ้ยโอ้ย เครื่องผมแหลกมากเลยอะ เออ เย้ไปเลย แล้วก็นี่ เฮ้ย มีประตูด้วย ประตูอะไรอะ เดินเหมือนจะเดินเข้าไปไม่ได้นะ ต้องไปหากุญแจก่อนอัพเปล่า หรือมีสัตว์เลี้ยงลับปะ น่าจะมีมั้ง โอ้โห กล่องใหญ่ขึ้น ได้กล่องเยอะขึ้น โอ้โห สัตว์เลี้ยงเราก็โหดซะเหลือเกิน กดคลิก สวย คลิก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  โอ้กลุ่มผมทักมา เดี๋ยวค่อยไปยุ่งแล้วกัน อัดคลิปก่อน กดคลิปไปเรื่อยๆเลยนะผมแบบก็มีแค่เนี้ยแหละ เดี๋ยวไปดูก่อนนะว่ามีสัตว์เลี้ยงขายไหม ตุ้ม ฮะ เกิดอะไรขึ้น ผมว่าเน็ตผมช้า เฮ้ย โคตรดี ของเขาดีจริงว่ะแม่ง มาสุ่มสัตว์เลี้ยงกันเลยนะผมว่าผมจะเกลือหรือไม่ ฟองแรกของรหัสนี้ เอาไปเลย หมา 2% เฮ้ย กระต่าย เฮ้ย กระต่ายดีไหม เกลือ <laughs> มาผมยอมแพ้ขอสัก 6% อ่ะ 6% เอ้ย รอบนี้เรียงเหมือนเรียงไงเรียง รอบหน้า 6% ต้องออกแล้วแหละ โอ้ ไม่สุ่มแล้ว เฮ้ย เริ่มมาใส่สัตว์เลี้ยงได้กี่ตัว เวอร์2นี่ก็ได้ของน้ำยาบูทมา ใส่สัตว์เลี้ยงได้เหมือนจะใส่สัตว์เลี้ยงได้4ตัวนะ ได้อยู่ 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 ได้อยู่มั้ง เดี๋ยวเดินไปตีกล่องกันเลยนะ เฮ้ย อันนั้นอะไรอ่ะ ที่มันต้องใช้30เพชร และเพชรดูตรงไหน อ๋อ ตัวใกล้ๆปุ่มเดิน เดี๋ยวให้มันตีไปก่อนเลยนะครับ แล้วเราก็ไปดูก่อนว่ามันคืออะไรนี่ เหมือนจะบวกความเร็วใช่ไหม แล้วใส่ตรงไหน อันนี้น้ำยาอะไร กดใช้ไปแล้วอะ เหมือนจะเป็นบูธของเกมนี้นะ สั่งให้สัตว์เลี้ยงมาตีตรงนี้ก่อนเลย โอ้ได้เงินเยอะขึ้นอยู่มั้ง อย่างนั้นแหละ ตีไปเลย ตีไปเลย ตีไปเรื่อยๆ ตีไปเรื่อยๆ เหมือนมันจะเอาของจากเกมที่แล้วมาเกมนี้ได้นะ แต่เกมที่แล้วผมก็ไม่ได้เล่นอะไร เพิ่งไปโลก3เอง แล้วก็มีแค่ตัวเดียว มีแค่สัตว์เลี้ยงตัวเดียวที่ส่งได้ แล้วไม่มีตัวใหญ่ด้วย ใช่ เพราะผมเข้ามา เล่นกับเพื่อน เอ้ย นี่ไง คุยเพลินไป ปลดล็อกโซนใหม่ได้แล้ว โอ้ my god ว้าว นี้ ตรงนี้คืออะไรเอ่ย เหมือนจะต้องใช้กุญแจ แล้วกุญแจหามาจากไหน เนี่ยแหละคือคำถาม กุญแจหามาจากไหน น่าจะต้องตีพวกกล่องนี้ไหม เฮ้ยเพชรผมมีอยู่100ซื้อนี้ได้แล้ว หรือว่าถ้าเราซื้อแล้วเราจะได้เพชร เสียเพชร เออว่ะถ้าซื้อมันก็จะได้เพชร เอ้ย ฟรีเพชรเหรอ มาดูกันว่าได้กี่บาท ได้มาตั้ง300เลยนะ ไม่ใช่เล่น ภาพก็ถือว่าสวยใช้ได้ เออใช่ ภาพก็ถือว่าสวยใช้ได้ โอ้ แล้วบอกเกมดีผมก็ต้องไปแอบฟาร์มมาซะละ เออ ว้าว ตีกล่องที่ผมชอบเพราะระบบนี้มันช่วยคลิกได้อะเออนั่นแหละดีมากเลย ดีกว่าเมื่อก่อนเยอะ เลยมั้ง แต่ผมรู้สึกว่าผมชอบเมื่อก่อนมากกว่า ใช่ผมรู้สึกว่ายังไงไม่รู้แต่ผมชอบเมื่อก่อนมากกว่า เออ เออลืม อ๋ออันนี้ก็มาแล้ว แม่เหล็ก ช่วยทำให้เราดูดของ ได้เยอะขึ้นเหรอ น่าสนใจแฮะ ใกล้จะครบ 8,000 แล้ว เอ้ย ได้น้ำยาบูทเหรอ บูทจากที่ผมเคยเล่นเกมพวกนี้มาแนวนี้ใช่ป่ะ น้ำยาสีแดงแปลว่า บูท damage น่าจะใช่ ผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกได้สิ ก็น่าจะเอ้ย ครบแล้ว ปลดล็อกโซนใหม่เลยละกัน เฮ้ยอันนี้คืออะไรนะ เหมือนจะเป็นซื้อแฮะ อ๋อ ใส่สัตว์เลี้ยงได้เพิ่มอีกหนึ่งตัว เหมือนชื่อเกมแล้วใช่ไหม99 ตัว ใช่ จริงด้วย แป๊บนะ ไปสุ่มไข่ก่อน ปุ้ม ว้าว ว้าว โอ้โอ้ว้าวว้าวว้าว คือผมแหลกมาก เจ้า โอ้ย สุ่มราคา 1,000 เลยเหรอ น่าสนใจแฮะ ไปเลย ขอ ตัวดี ดีหมา เอ้ยหมีเท่าไหร่ อุ้ย อย่างน้อยก็ไม่ได้กากสุดละกัน มาสู่ตู้นี้ ตู้นั้นตังค์ไม่พอ ได้ช้างเหรอ กากสุดเลยนะว่ะ ขอเสือได้ไหมอะอยากได้เสือ เพชรไม่พอ ใส่สัตว์เลี้ยงใหม่ เอ้ย มันใส่สัตว์เลี้ยงให้อัตโนมัติเลยนี่ ใช้ได้ ใช้ได้ ไว้ทีหลังละกัน ถือว่าเกมนี้ก็เปิดมาก็สมการที่รอคอยมานานนะครับ ใช่ รอคอยมานานมาก ได้ อะไรอ่ะ ซื้อไข่ ซื้อเอกไม่ได้สิ 3 คอย คืออะไรนี่ ไม่ขออ๋อมันอาจจะให้เราไปซื้อไข่ก็ได้ ใครจะไปรู้ ครึ่งชั่วโมงได้ โอ้โห น่าจะเป็นระบบเกมที่น่าสนใจสุดๆไปเลย อันนี้ก็มีให้ใช้200เพชร ว้าว ไม่พอดิ ทำไงดี คลิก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  คลิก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 โอ้20,000 20,000เลยเหรอพี่ 20,000เลยเหรอพี่ พี่มันเยอะไปเปล่า20,000เลยเหรอ20,000เลยโอ้เยอะไปเปล่า นี่นี่บุ๊ด อ้าวลืมเปิดเสียงเกมเลยอ่ะ โอ้ขอโทษด้วยนะคะเดี๋ยวคลิปน่าจะ แบตผมน่าจะหมดแล้วสิ คลิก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 อุ้ยเสียงเกมดังไปไหมน่าจะดังไปนะ ผมว่าอันนี้ก็เบาไป ประมาณนี้แหละดีละ เฮ้ยนี่ไงเป็นโซนใหม่ได้แล้ว มาออปปี้ก่อนสิ